อิติปิโสภควาขอบูชาคุณพระไตรรัตน์แก้วสูงยิ่ง ขออัญเชิญเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ลงมาประสิทธิ์พรชัย ข้าจะกล่าวเรื่องชาติสุดท้ายแห่งองค์พระโพธิญาณชื่อว่าเวสสันดรมหาชาติยิ่งใหญ่ ตำนานธรรมบันทึกไว้ในแคว้นสีวีทานบารมีมิมีผู้ใดปาน พระเวสสันดรราชบุตรแก้วงามจาคะล้ำทานบารมีใหญ่ ทรงมอบให้ช้างปัจจัยหน้าคู่บ้านสรรพสิ่งทานเพื่อมุ่งโพธิญาณ ปุถุชนคนทั้งหลายบ่เข้าใจขับไล่ไปอยู่ป่าหิมพานต์พร้อมด้วยมัทรีภริยาผู้ซื่อสัตย์และลูกน้อยแก้วกันหาชาลี ยังบ่พอทานบารมีที่ตั้งมั่นชูชกพราหมณ์ร้ายย่อมมาขอ พระก็มอบลูกรักแก้วดวงใจให้ไปเป็นทาสรับใช้บ่มีเสียดาย ยังมอบพระนางมัทรีคู่ชีวิตแก่ท้าวสักกะแปลงกายด้วยจิตเมตตา มหาทานที่มิเคยมีมาแต่ก่อนบริจาคสิ้นสิ่งอันเป็นที่รัก บารมีครบถ้วนได้แก้วเมียลูกกลับคืนสองกษัตริย์ฟื้นคืนแคว้นสีวี พระโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรมาห้าแสนชาติเพื่อเป็นพระพุทธศาสดาองค์ใหญ่ จงตั้งใจฟังธรรมนี้ด้วยจิตบริสุทธิ์อานิสงส์บุญจะส่งเสริมท่านไป สุดท้ายนี้ขอให้ท่านเจริญด้วยธรรมสุขโหนตุสาธุชนผู้ฟัง